เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน่วมุ่งตรงถนนทางพระนิพพานกันทุกๆคนลูกนะให้นั่งขัดสมาิโดยเอาขาขวา ทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆ พ่อลูกพ่อสบายสบายกล้ยกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเลือกตาอย่ากดลูกในตาทำใจให้เบิกบานนะจ๊ะ อันนี้เราก็ทําแจงเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็าตามให้ลดให้ล่อยให้ว่างทําใจให้ว่างว่างแล้วก็มาสมมุติว่า ภายในร่างกายของเรานั้นนะปราศจากอวัยวะไม่มีปอดตับม,ม้ามไตหัวใจเป็นต้นสมมุติให้เป็นที่โลง่ลงๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นพโพรงกลวงภายในคล้ายายท่อแก้วท่อเพชร ใสใสเป็นปล่องเป็นจ่องเป็นโพรงเป็นที่โล่งโล่งวง่วาง,างกลวงภายในให้ลายท่อแก้วท่อเพชรใสใส ลานี้เรากำมันมนึกทบทวนคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้คนพบวิชาธรรมกายที่ท่านได้สอนเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องทางเดินของใจมีทั้งหมดเจ็ดฐานฐานที่หนึ่งอยู่ที่ปากช่องจมูก หญิงซ้ายชายขวาฐานที่สองอยู่ที่หัวตาหญิงข้างซ้ายชายข้างขวาตรงที่น้ำตาไหลฐานที่สามอยู่ที่กลางกักศีษะในระดับเดียวกับหัวตาของเราฐานที่สี่ที่เพดานปาก ช่องปากที่อาหารสำลักฐานที่ห้าอยู่ที่ปากช่องคอเหนือลูกกระเดือกฐานที่หกอยู่ในกลางทองระดับเดียวกับสะดือของเราโดยสมมุติว่าเรามีเส้นได้อยู่สองเส้นนำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุปไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุปไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นดทั้งสองตัดกันเป็นกากบ,บาทจุดตัดเล็กเท่ากับลายเข็มตรงนี้แหละเรียกว่าฐานที่หกเป็นที่สิงสถิตของดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์หยาบ ใสบริสุทธิ์โตจะกระฟองไข่แดงของไก่ทำดวงนี้น่ะสำคัญมากถ้าไม่มีทำดวงนี้เราก็ามาเกิดเป็นกายมนุษย์ไม่ได้ทำดวงนี้ถ้าพองใสไม่เศร้าหมอง ชีวิตของเราก็ร่งเรืองถ้าเศรอหมองไม่ผ่องใสชีวิตก็รุ่งโรยถ้าทำดวงนี้ดับชีวิตก็ดับไปด้วยเพราะฉะนั้นทำดวงนี้สำคัญมากเมื่อมีอยู่ในตัวของเราทุกคนก็เป็นเครื่องยืนยันว่า ถ้าเราตั้งใจปฏิบัติฝึกใจให้หยุดที่นิ่งจะต้องเข้าถึงธรรมกันอย่างแน่นอนถ้าตั้งใจจริงทาให้มันถูกวิธีนะจ๊ะต้องเข้าถึงกันอย่างแน่นอนที่ไม่ถึงแล้วเป็นไม่มีทีเดียวแหละเพราะว่าทุกคนมีธรรมดวงนี้ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์อย่าง ทรงรักษากายมนุษย์หยาบนี้เอาไวนะ้ฐานที่เจ็ดอยู่เหนือจากสะดือเหนือจากฐานที่หกขึ้นมาสองนิ้วมือก็คือเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนั่นเองโดยสมมติเอานิ้ชี้กับนิ้วกลางมาวางซ้อนกันแล้วก็นำไปท่า ตรงจุดตัดของเส้นได้ทั้งสองที่ฐานที่หนั่นสูงขึ้นมาคือฐานที่เจ็ดฐานที่เจ็ดจึงสูงจากฐานที่หขึ้นมาแค่สองนิ้วมือเราจะต้องจำหลักวิชานี้เอาไว้แต่ฐานที่สำาร็ที่สุดคือฐานที่เจ็ดเพราะว่าเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น หลับตรงนี้ตื่นตรงนี้มาเกิดตรงนี้ตายตรงนี้ีิสำคัญอย่างนี้นะจ๊ะเมื่อเรารู้ว่าฐานที่เจ็ดนีนะ้เป็นที่ที่เราจะต้องตายจะต้องถอดกายตรงนี้นะต้องศึกษากันให้ดีแล้วทำตรงนี้ให้มันคล่อง รหลักวิชาไม่อยู่ว่าถ้าจิตผ่องใสไม่เศร้าหมองสุขติก็เป็นที่ไปไปสวรรค์แต่ถ้าเศร้าหมองไม่ผ่องใสทุกติก็เป็นที่ไปไปอบายไปนรกนั่นเศร้าหมองหรือผ่องใส จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของชีวิตตอนใกล้จะตายนั้นนะกรรมอาลมกรรมนิมิตตาลมกตินิมิตตาลมคือภาพสิ่งที่เรากระทำความดีแลือชั่วนั่นแหะ รวมทั้งอุปกรณ์ที่เราทำมันจะมาฉายให้เห็นเห็นอยู่คนเดียวไม่มีใครเห็นกับเราแล้วก็จะเห็นทางที่จะไปที่เลว่าคตินิมิตเพราะฉะนั้นเมื่อเราทุกคนจะต้องตายจะต้องศึกษาเอาไว้ให้ดีต้องตายให้เป็นถ้าตายไม่เป็นและอันตราย ว่ามาตาไปสู่พราโลกแล้วนะชีวิตในพราโลกนั้นมันยาวนานถ้าสุขมีความสุขก็สุขยาวถ้าไปเจอทุกข์ก็ทุกข์ยาวยาวนานนะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านปีเป็นพุทธันดรกันทีเดียวเพราะฉะนั้นจะต้อง ศึกษากันให้ดีว่าทำอย่างไรถึงจะไปดีไม่จะต้องตายตรงฐานที่เจ็ดแล้วก็ขึ้นอยู่กับความใสกับหมองเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำความใสให้ปรากฏเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนะี้ให้ได้มัจจุราชไนะม่ได้พัดผ่อน,น,นให้เราเลยว่า ตอนนี้เรายังไม่พร้อมขอผัดพรก่อนนะยังไม่อยากจะตายให้ลูกโตให้ล้านโตใช้นี่ใช้สินให้หมดให้ได้ทําทำบุญกันให้เต็มที่ซะก่อนขอผัดพรกันไปก่อนอย่างนี้เนี่ยมัจจุราชไม่เคยผัดพรชีวิตให้กับใครเลยถึงได้เรียกว่ามัจจุมานจะเอาความตายมาตัดนอน มาขัดมาขวางมาถอดกลายกันไปซะก่อนเพราะพอถอดกลายกันไปแล้วเท่านั้นหมดสิทธิ์แล้วหมดสิทธิ์ที่จะทำความดีไปแล้วพอถึงตอนนั้นชีวิตในปรโลกก็อันตรายเพราะฉะนั้นเมื่อผัดพอไม่ได้แล้วเราก็ต้องตายตายแล้วก็ต้องไปปรโลกจะไปปรโลก สุขติและสุขติขึ้นอยู่กับหมองกับใสดังนั้นก็ต้องทำให้มันใสเอาไว้ให้ใจนะมันใสใสเอาไว้เรื่อยๆใสที่ฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละเมื่อพัดพรกับมัจจุราชไม่ได้ก็ไม่ควรจะมีข้ออ้างข่อแม้หรือเงื่อนไขในการที่เราจะประพฤติปฏิบัติธรรม จะฝึกใจให้มันหยุดให้มันนิ่งจะไปพีข้ออ้างขอแม่เงื่อนไกอย่างใดนั้นะไม่ได้เลยจะคอยให้ร่างกายแข็งแรงปลอดกังวลจากธรุรกกิจารงานหลูกล้านโตก่อนหหมดหนี่หมดสิ้นหรือให้รวยซะก่อนจึงค่อยมาทำอะไรนะ้มันผดัดผ่อนไม่ได้เลยนะเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็จะต้องพร้อมเสมอ โดยเตรียมตรวร้ายพร้อมฝึกใจนะให้มันมาหยุดให้มันมันนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้จนกระทั้งความใสเนี่มันปรากฏปกติแล้วนะความใสเนี่ยมันมีอยู่แล้วเป็นแผนผังของชีวิตคือมีดวงธรรมตั้งแต่ดวงธรรม,มานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัสสนะกายในกายกายมโนละเอียดกายทิพพร,รูลพรมกายธรรมโกฏิปูโสดาสกิทาอนาคาพระอารหันต์ทุกทุกกายมีอยู่แล้วในตัวทมทุกดวงก็มีอยู่แล้วแล้วก็อยู่ในตัวนี่ไม่ได้อยู่นอกตัว ของมันมีอยู่แล้วล้วนแต่ใสทั้งสิน้นแล้วก็ใสยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งละเอียดยิ่งใสใสขึ้นไปเรื่อยๆสว่างสวายขึ้นไปเรื่อยๆนี่มีอยู่แล้วนะจ๊ะพระรัตนตรัยคือพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆลัตนหรือธรรมกายนั่นนะ ก็มีอยู่แล้วในตัวแล้วก็ใสามากสว่างมากสวยมากเราจะต้องทำความใสนี้มันปรากฏขึ้นมาเด็ใจที่หยุดที่นิ่งความยากมันอยู่ตรงนี้แหละที่จะทำให้ใสให้มันใจมันหยุดมันนิ่งหยุดแรกเนี่ยมันยากแต่ก็ยากไม่มาก ถ้าเราตั้งใจจะฝึกให้มันหยุดมันยากพอสู้กันพอที่เราจะใช้ความเพียรของเราในทุกอริยบททุกกิจกรรมทุกกิจวัตรสามารถจะฝึกฝนกันไปได้ถ้าเรามีความเพียรทำให้มันถูกหลักวิชาคือสบายสบาย จะไปเคร่งเคลียดเอาจริงเอาจังเกินไปแบบพิธีโลกโลกถ้าหากว่าเราทำอารมณ์ของเราให้ละเอียดอ่อนที่หลวงพ่อใช้คำว่าโรแมนติกคือให้ละเอียดอ่อนนุ่มนวนสบายสบายเดี๋ยวเราก็จะเข้าถึงความใสาภายในได้อย่างน่าอาศัศจรรย์ทีเดียว ความใส่นั่นเป็นของละเอียดเราก็จะต้องทำใจของละเอียดเท่ากับความใสที่มีอยู่ในตัวเราจะไปใช้วิธีทางโลกไม่ได้มันกลับตะลับปัดกันตรงกันข้ามกันตรงกันข้ามกันเลยหยาบกับละเอียดหยาบก็ต้องใช้วิธีหย,ยาบหยาบเลเอียดก็ต้องใช้วิธีละเอียดละเอียด นี่ต้องจับหลักตรงนี้ให้ดีจะมาใช้วิธีฮึดฮัดจริงจังดึงดันกันแบบทางโลกไม่ได้มันต้องละเอียดอ่อนต้องนุ่มนวลต้องฟองเบาสบายแล้วก็ค่อยๆฝึกไปด้วยใจที่เยือกเย็น ใจร้อนๆอเอามาใช้กับวิธีนี้ไม่ได้เลยต้องใจเย็นๆถึงจะเห็นภาพได้ถึงจะเข้าถึงความใสในตัวได้ต้องใจเย็นๆนะลูกนะเพราะเดีวพระคุณหลวงปู่ก็จะให้นึกดวงใสๆหรือองค์พระใสใๆให้นึกถึงดวงอาจจะเป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว รือทะเลแห่งดวงดาวทะเลแสงจันทร์สร้างบรรยากาศให้ใจมันนุ่มนูนหรือทะเลบุญที่รวมตัวมาเป็นดวงดวงบุญใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วขยสิทธ์ไว้อยู่ในกลางกายฐานที่เจ็นึกตรงนั้น ค,ค่อยนึกเมื่อน,นึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยคุ้นเคยมากก็นึกได้ง่ายนึกเหมือนไม่ได้ตั้งใจจะนึกอย่างนั้นภาพนั้นก็ปรากฏแล้วแต่ว่าชัดเจนแล้วไม่ชัดเจน,นอีกเรื่องหนึ่งแต่พอมีภาพทางใจเป็นดวงใสๆ หรือองค์พระใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งนึกไปนึกบ่อยๆใจมันก็คุ้นเดี๋ยวสิ่งที่เรานึกนั่นก็จะเปลี่ยนมาเป็นเห็นว่อใจมันคุ้นเคยหนักเข้ามันจะเห็นนี่มันอัศจรรย์ตรงนี้แหละจากสิ่งไม่มีทำให้มันมีขึ้นมาได้ ในขั้นของบริกรรมนิมิตระจ้าในขั้นของบริกรรมนิมิตนึกหนักข้าก็จะเป็นอุกหะนิมิตรเหมือนเราจำลองภาพโดนแก้วใสๆหรือองค์พระใสๆมาไว้ในตัวได้ในตรงฐานที่เจ็ดนั้นได้ตั้งนึกบ่อยๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกอริยาบท ที่ให้การบ้านไปนั่นแหละฝึกไปเรืเ่อยเรื่อยสบายสบายเดี๋ยวก็จะมีภาพทางใจเป็นอุกหาหะในมิตและพอใจละเอียดมากขาวก็เป็นปฏิภาคในมิตรขยายใหญ่ได้เล็กได้มันจะปรากฏเกิดขึ้น,นมาใน,ในใจทีเดียวและถ้าเราประคองได้ถูกส่วน ใจมันนิ่งนุ่มโนนมันก็จะตกศูนย์วูบลงไปภาพที่เราสร้างขึ้นมามันก็จะหายแต่ว่าเข้าถึงภาพที่เป็นจริงสิ่งที่มีอยู่จริงคือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานกลมเหมือนกันแต่อารมณ์ไม่เหมือนกัน เ,เดือนกลมใสๆมาพร้อมกับอารมณ์ที่เป็นสุขสบายเบิกบานบริสุทธิ์เป็นกุศลธรรมเกลี้ยงกล่าวจากบาปอากุศลแล้วก็เป็นสัมมาทิฏฐิใจจะเป็นหนึ่งพร้อมกับความบริสุทธิ์ความสุข ความสบายปรากฏเกิดขึ้นพอทำตรงนี้ได้แล้วสิ่งต่อไปก็ง,ง่ายแล้วล่ะในการที่จะเข้าถึงสิ่งที่มีอยู่แล้วถัดๆไปจะเป็นดวงศีสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติยานทัศนนะหรือกายในกายก็ง,ง่ายแล้ว มันยากตอนแรกตอนที่หลวงพ่อว่านั่นแหละวันนี้อากาศเย็นสบายสบายมากๆทีเดียวเหมาะสมต่อการฝึกใจให้หยุดให้นิ่งๆเมื่อเราได้เรียนหลักวิชาแล้วแต่ในแง่การปฏิบัติเราต้องทำใจให้มันโรแมนติกให้มันละเอียดอ่อน เราจะนึกขยายตัวของเราเนี่ยไปสุดขอบฟ้ากลมกลืนไปกับบรรยากาศอย่างนี้ก่อนก็ได้แล้วก็จะมีแต่ดวงใสๆหรือองค์พระใสๆอยู่ภายในที่ลอยเคว้งควางเหมือนดวงดาวที่ลอยกลางอาวกาศอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็ค่อยๆนึกไปตรึกไปนึกไปหยุดใจไปเบาๆสบายๆแม่ไม่เห็นอะไรก็ไม่เป็นไรแล้วก็ทำใจให้มันนิ่งๆน,น,นิ่งอย่างเดียวเท่านั้นก็ได้นิ่งเฉยๆก็ได้พอถูกส่วนเดียวมันก็ละเอียดลงไปถึงจุด แห่งความสว่างภายในใจก็จะสว่างขึ้นมาแล้วเราก็จะเห็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในกลางความสว่างจะวางใจนิ่งเฉยๆก็ได้นะจะ๊ะนิ่งเฉยๆเยดยจะภาวนาสัมมาอรังประกอบด้วยก็ได้ นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มละมุนมละไม,มสบายสบายอยา่างละเอียดอ่อนเบาเบาให้ใจใสใสยหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งลงไป โดยไม่ต้องนึกถึงอะไรก็ได้นะจ๊ะโดยจะนึกเป็นดวงใสองค์พระใสก็ได้โดยจะนึกถึงภาพมหาปูชนียาจารย์ก็ได้เป็นจุดเริ่มตน้นสำหรับบางคนที่ถูกจริตอัตยาศัยนะจะนึกถึงเพเดะคุณหลวงปู่คุณยายก็ได้นึกแล้ว บางคนก็เห็นเต็มองค์บางคนก็เห็นบางส่วนเห็นแค่ไหนเราก็ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆส,ส่วนคนที่ทำเป็นแล้วในระดับหนึ่งคือดวงใสนี่เห็นชัดแล้วก็อาจยหยุดลงไปเบาๆ กลางดวงใสๆนั่นไปเรื่อยๆถ้าเป็นองค์พระขะยุดในกลางองค์พระเดี๋ยวท่านก็นจะขยายกว้างออกไปขยายออกไปเองแล้วก็มีองค์ใหม่เกิดขึ้นแล้วก็ขยายองค์ใหม่ที่มาเนี่ย จะสุใสกว่าเดิมสว่างสวัยกว่าเดิมโตใหญ่กว่าเดิมสว่างแล้วก็มองไปตรงกลางไปเรื่อยๆจนกระทั่งการมองตรงกลางเป็นอัตโนมัติ เป็นอัตโนมัติคือพะแตะเบาๆมันก็ขยายกว้างไปเลยกว้างไปรอบทิศเลยแล้วก็ตัวของเราหรือความรู้สึกของเราเนีก็จะอยู่ตรงกลางเองเหมือนตรงกลางของสปปรรพสิ่งทั้งหลายนหยุดไปเรื่อยจนกระทั่งเราเนี่ย เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับองค์พระแก้วขาวใสบริสุทธิ์สว่างก็ไปเรื่อยๆเนี่ยปล่อยไปนิ่งไปใจก็เข้ากลางไปเองการเข้ากลางน่ะมันจะเป็นการแหวกนะจ๊ะหรือดันเข้าไปมันต้องหยุดนิ่งๆอย่างเดียวเพราละเอียดแล้วมันต้งจะเข้ากลางได้ ดวงก็ใสองค์พระก็ใสแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปเป็นไม่อย่างที่มันอยากจะเป็นเป็นอย่างที่เป็นไปนั่นแหละแล้วก็หยุดนิ่งไปให้ใจสบายสบายหยุดไปเรื่อยๆยิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งดิ่ง,ง,งไม่หยุดเลย ยิ่งหยุดยิ่งบริสุทธิ์ยิ่งบริสุทธิ์ก็ไปเรื่อยๆก็ยิ่งมีความสุขมีความเบิกบานห้หยุดฝึกหยุดฝึกนิ่งอย่างนี้นะลูกนะฝึกให้นิ่งนิ่งสบายสบายไอ้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพรรัตนาไตรในตัวทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งไปเงียบๆนะจ๊ะ